เกษียณ 60 ปีแล้วนะครับได้รับบำนาญจากประกันสังคมถึงกี่ปีนะครับไปดูคำถามกันครับเกษียณ 60 ปีแล้วได้รับบำนาญถึงกี่ปีครับนะบำนาญประกันสังคมนะครับสิทธิประโยชน์ที่จะเกิดบำนาญได้นะครับ ประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 อย่างนะครับ3ข้อด้วยกัน 1. ส่งประกันสังคมเกิน 180 เดือนนะครับหรือ 180 งวดหรือ 15 ปีขึ้นไปนะครับ นะ15 ปีเป๊ะๆก็ได้นะครับก็ได้บำนาญจากประกันสังคมแล้ว 2. สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับในมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะครับก็จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมนะครับ 3. สุดท้ายต้องอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับก็คือ 55 ปีก็ 55 ปีส่ง 180 เดือน นะครับแล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็ได้รับบำนาญอัตโนมัติแล้วจะได้รับบำนาญกี่ปีล่ะนะครับตอบได้เลยว่าได้รับบำนาญตลอดชีวิตนะครับจนกว่าคุณจะเสียชีวิต นะครับนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเมื่อคุณได้รับบำนาญแล้วมันจะมีกำหนดหมดของบำนาญนะครับมันจะหมดก็ต่อเมื่อคุณ สิ้นอายุนะครับซึ่งเมื่อเสียชีวิตมันก็จะมีกรณีนะครับ บำเหน็จที่จะให้กับทายาทนะ ซึ่งถ้าคุณ ได้รับบำนาญไม่เกิน60เดือนทายาทก็มีสิทธิ์ที่จะรับเป็นเงินก้อนนะครับจนครบ60งวดนะครับหรือ60เดือน นั่นเองเพราะฉะนั้น บำนาญใครที่ได้แล้วได้ไปตลอดชีวิตเลย นะครับไม่ต้องกังวลอะไรนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีจำกัดแค่ได้แค่นี้แล้วก็หมดไม่มีนะครับบำนาญได้เรื่อยๆ คุณอายุยืนเท่าไหร่ก็ได้รับบำนาญเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน ต้องให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ NG-Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับรวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับแล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับเรื่องราวต่างๆเราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับแล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับตรงนี้นะกด playlist นะครับแล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับกดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ